โอ้ยนึกว่าป้าหนีเหรอ
อ่อน อ่อนเหลือเกิน
ร้องไห้ทำไม
ฮะ ใครร้องคะนึกว่าทุกคนหนีเหรอ
แค่ลุก แค่ลุกเดินหนีมาเอาแค่นมก็ร้องตาม
<laughs> ตื่นแล้วล่ะคะไอ้จ้ะ ฮู้
ร้องผมร้องไห้
เอ๊ะ ทำไงดีอะ แป๊บหนึ่งนะลูก แม่กลับกล้องก่อน เย้ แสนดีอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวัสดีค่ะใครเพิ่งตื่นคะลูก หนูเหรอ หนูเพิ่งตื่นเหรอคะ มองมองมองป้าเดินไปไหนอะคะ
ทิ้งไป
ไม่เอาใครเลยเหรอไม่เอาใครเลยใช่ไหม
ตื่นมา ตื่นมาไม่เจอใครเลยใช่ไหมลูก
อืม
เดี๋ยวที่บอกให้เขารอรอ
อ๋
อืม
ลุกหนีเขา
อ
มาแช่นมให้
วันหลังป้าลุกหนีก็คว้าไว้ก่อนดิ
อืม
คว้ากางเกงเลย ใช่ไหม
เดินหนีหน่อยก็แอะตามไว้
อืม
โอ้โหดูอ่อนอีกแล้ว
เอ้ย
เออไม่ต้องเห็นหน้ากัน
เอาทิชชู่เปียกมาดิมือเหม็น
ฮะ
ไอ้มือเหม็น
อ่อนอ่อน
ใครบอกว่าแสนดีไม่ร้องแสนดีก็ร้องเนี่ยเห็นไหม แต่ร้องแป๊บเดียวแหละ
อ่อนไม่ไหว
อ่อนไม่ไหวแล้ว อุ้ย
จะเอาไงดีจะเอาหมีเนยหรือจะเอากลมๆดีหึ
อะไรก็ได้
เอาลูกบอลดีไหม
หนูเพิ่งตื่นเลย <laughs> ดมทั้งวันหอมทั้งวัน
หอม
อืม
เอาให้รำคาญไปเลย
อ้าวคุณเปาไปไหนมา
ฮะ
อยู่ห้องเหรอ
อยู่ห้องแต่งหน้า
เห็นพี่ส้มมาเกาะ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 ทิ้งผ้าไปซะ
อะไร อ๋อ อยู่อีกห้องหนึ่ง โตไวใช่ไหมเด็กโตไวเนาะ เด็กห้าเดือน แสนดีสวัสดียังไงลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แสนดีสวัสดีค่ะ <laughs> เอ๊ะ ดูอะไรคะ มองพ่อเหรอ
ว่าไง
อืมพ่อพ่อทำอะไรพ่อทำอะไร
ว่าไง
ฮะ
ว่าไง
<laughs> ทักทายพี่ๆหน่อย สวัสดีค่ะ ผมเท่จังเลยนี่มีคนบอกว่าตัดผมทรงนักเรียนให้ลูกไม่ได้ตัดนะ <laughs> มันขึ้นอย่างนี้เองนะ ธรรมชาติเลยแหละใช่ไหมคะว้าย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> หาวด้วย อืม อืม เจ้าคนคนนี้ทำไมตาโตโตล่ะคะลูก ตาโตโตเหรอคะ เหรอคะ โอ้ขอเล่นด้วยได้ไหมคะ เล่นด้วยได้ไหมลูก ตื่นแล้ว ขอเล่นด้วยได้ไหมคะลูก ขอเล่นด้วยได้ไหมขอเล่นลูกบอลด้วยได้ไหมคะ ให้แม่ไหม ให้แม่ไหม เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น ตื่นมาก็เล่นบอลเลยค่ะ อี โยนมาเลยอุ้ยโยนได้ด้วยเหรอ โยนสิโยนสิ ชูดเลย <laughs> ตาแป๋วแหวว อุ้ย อุ้ย ทำอะไรพ่อทำอะไร <laughs> พ่อเล่นแรง <laughs> แสนดีชอบเล่นแรงเลย
อือหือ
<laughs> ดูสิจะชอบไหม ชอบไหม <laughs> โอ้ งง
อะไรวะ
งงเนาะเล่นอะไรเนาะ
อะไรวะ
ใช่ไหมเอาอีกสิเอาอีก หนึ่งสองสาม
ไม่เอาจะขอคุย
<laughs> งงพ่อ แสนดีก็อึ้งนะ
ไหนขอลูกบอล
ให้พ่อได้ไหมคะ
ขอลูกบอล
ให้คุณพ่อได้ไหมคะ
มา ขอหน่อย
สวัสดีน้องเป้ อู้หนูจะโยนเหรอคะอุ้ยเราไปดำหน้ากันนะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย
<laughs> ชอบ อุ้ย อยู่ไหน อุ้ยพ่อไม่ให้เลยอ่ะ ทำไมดมมาเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่กินพี่กินไม่ได้
<laughs>
โอ้ย
อุ้ย
ต้องแม่ทำเหรอถึงจะชอบเหรอ
อ่ะให้แม่ทำดิ ถือดิพ่อถือดิ
อ่ะแม่ทำสิ
แต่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  แต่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  เฮ้ย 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 เอ๊ เตเดเตเดเดเตเดเด เตเดเดเตเดเดเตเดเด เต เตเดเดเตเดเฮ้ย
ต้องทำร่วงเขาชอบไปทำร่วง
เฮ้ย นี่แน่ นี่แน่
ยังยังต้องรอตอนเย็น
เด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 เพิ่งตื่นไงเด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  เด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  เดเด
ไม่เอาละ ไม่เอาละ
จัดการ จัดหัวก่อนสามสี่ สายแสนดีดิ สายแสนดีหน่อย
ยังไงวะ
เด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  เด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 
เป็นโกโกวาเลย ต้องรอต้องรอตอนเย็นก่อนนะแสนดีถึงจะโอเค
เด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 
ยังยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นอ่ะเธอยังไม่ตื่น แสนดียังไม่ตื่น
เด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  เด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  เหนื่อยว่ะ
เอีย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  เอีย เอีย เอียเอีย เอีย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  เอียเอีย
ชอบไหมเฮ้ยมีพลัง
ก็เทควันโดเหรอ
อุ้ยแบตหมดแล้วอะ
อืม
อุ้ยไปแล้วนะคะ แสนดีไปแล้วนะแบตหมดแล้วนะ
อืม อืมอ้าว อ้าว มา อืม
แบตแม่จะหมดแล้วลูก ไอ้ยานะ ไหนคะ ดึงดึง เตเด สองสามสี่ปึ้งเอ๊ะ
หนึ่ง สอง
สาม เอ๊ะ
หนึ่ง สองสาม
เฮ้ย ชอบ
อ่ะ
เอ๊ะ
หนึ่งสองสาม
เอ้ย ยังไงคะ อุ้ยอุ้ยเห็นอีกแล้ว
เป็นไงคะ
ล็อกเป้าหมายล็อกเป้าหมายล็อกเป้าหมาย
กลัวโดนทิ้งทีเดียว เดินหนีก็ไม่ได้
<laughs> ฮะ ป้าไม่ได้ไปไหน ฮะ
ปิดผ้าปิดหน้าเลย
หนึ่ง สอง เอ๊ะ เก่งมากเก่งมาก
นี่ถ้าสั่งกาแฟแล้วนะ
นะ ป้าจะผอมแล้ว
ลำไย กาแฟลำไย
อย่าให้เห็นอย่าให้เห็นว่า
กาแฟลำไย
อย่าให้เห็นว่าแอบเติมนมนะ
อย่าให้เห็นว่าใส่ถุงมือสามซอง
เขาบอกมัน เข้ม เข้มข้น เข้มข้นเข้มข้น
เออ
แต่เขาบอกว่ากินแล้วผอมดูนะ
อืม
แต่ลำไย
หุย
เนี่ยค่ะ อ่ะเอาไปแสนดี
อืม
บอลหนู
เฮ้ยลูกบอลได้แล้วลูกบอลที่ทำให้ขำเหรอดูซิว่าอุ๊ย วันนี้จะขำไหมนะ วันนี้จะขำไหมนะ
นี่ดูเสียงอะไรนี่เสียงดีฟังเห็นไหมได้ยินไหมคะอ่ะเจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะเนี่ยอ่ะ
อุ้ย
อันนี้ดูบอลหนูนี่เอาไป
โอ้โหยเอาแบบไหนดี เสียงอันนี้เสียงหวานหน่อย
เฮ้ ดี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 ค่ะเอาผ้าปิดหน้าเหรอคะดีใจเหรอคะอันดีใจเหรอคะ อันดีใจเหรอคะเด็กดีใจแถวนี้ดีใจ เด็กดีใจเด็กดีใจเหมือนไม่เคยเห็นก่อนเหรอเราเอาเอา อันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะหรือยังขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเป็นหรือยังคะทำไงคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่เท้า
โอ้เท้าขอบคุณค่ะเหรอคะ นะนะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไฮไฟว์ได้ไหม
แต่นี้ไม่ชอบอันนี้เหรอน้ำน้ำเนี่ยไม่เอาอะค่ะ เอาไหมเอาไหมคะ
เอาไหม
เอาไหมคะน้ำน้ำนี่ น้ำน้ำนี่ค่ะจับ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  จับน้ำน้ำ
เอาไหมโอ้วายโดนใส่หน้าเลย
เอาล่วงใส่หน้าตัวเอง ล่วงใส่หน้าหรือเอาสีชมพูคะเราเป็นสาวหวานแหวว อาสาวหวาน สาวหวานไหมคะเหมาะกับเราไหมดูสิ อาสาวหวานเอาเอานั่นแหละนั่นแหละดูเท้าดูเท้า
อื มถีบถีบ
ดูเท้ากำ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 อะกำกำกำ
เอ้ยมันลื่นมันลื่นมันลื่น
อะกำกำ กำได้ไหมคะ อะกำได้ไหมคะ อะกำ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 อะกำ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 
มันใหญ่กว่ามือกะ
ฮะ ฮะ
หืม
เล่นแต่เท้าเหรอ เอาสีนี้ไหมคะ สีนี้เหมือนเสื้อหนูเลยเนี่ย
อืม
นั่นแหละเอาสีนี้เอาสีนี้
อุ้ย
นะชอบตะปุ่มตะป่ำอะเรา
มันจับง่ายใช่ไหม อันนี้อะไรชมพู่ นี่ เอาเอาเลยโอเค
ยกแต่เท้าเราเรือจะไม่ขาดเลย
<laughs> ไหน
ขาดไม่เป็นกระดิกไม่เป็นนะ
กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบมา <coughs> จ๋า น้องคว่ำตอนกี่เดือนเหรอน่าจะเกือบเกือบสี่นะฮะ สี่นะมั้ง
ได้เวลาทานนมนะคะคุณแสนดี
แสนดีกินนม ไปแล้วนะแสนดีต้องการสมาธิในการกินนมนะคะ
ไปโมงแล้ว
อ้าว
บ่ายโมงแล้ว แม่ป้อน นมแม่
มา โอเค
นมคุณแม่
มา แม่ป้อนนมก่อนนะบ๊ายบาย
นมคุณแม่
ไปแล้วนะทุกคน
นมคุณแม่
บ๊ายบาย
กินนมคุณแม่นะคะกินนมคุณแม่นะคะ
นมคุณแม่ค่ะ
กินนมคุณแม่ค่ะ
นมจากเต้าเลยนะคะ นมสดใหม่ บ๊ายบาย ไปแล้ว